สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เรามาดูข่าวสารวงการฟุตบอลไทยว่ามีข่าวสารอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนรับชมข่าวสารอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ เพราะหนึ่งไลค์ของพวกท่านมีความหมายเป็นอย่างยิ่ง เปิดห้าโปรแกรมของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในปี สองพันยี่สิบสาม โดยผลการแข่งขันของทีมชาติไทยในแต่ละนัดในช่วงฟีฟ่าเดย์จะมีผลต่อการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลโลก และฟุตบอลอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ฟีฟ่าเดย์เดือนมีนาวันที่ ยี่สิบห้า มีนาพบกับซีเรีย วันที่ ยี่สิบแปด มีนาพบกับ ยู เอ อี โดยทั้งสองเกมจะเตะกันที่ประเทศ ยู เอ อี ฟีฟ่าเดย์ในเดือนมิถุนาระหว่างวันที่ สิบสอง มีนาถึง ยี่สิบ มีนารอการยืนยันคู่แข่ง และเดือนกรกฎาคมจะเป็นการจับสลากแบ่งสายฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชีย และเดือนกันยาจะเป็นฟุตบอลรายการชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพจะเตะกันระหว่างวันที่ สี่ ถึง สิบสอง กันยา ฟีฟ่าเดย์ในเดือนตุลาระหว่างวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด ตุลาจะพบกับจอร์เจียและเอสโตเนีย และทั้งสองเกมทีมชาติไทยจะเป็นฝ่ายออกไปเยือน และฟุตบอลรายการที่สำคัญที่สุดในปีนี้เป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองซึ่งจะเตะกันระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกาและทีมชาติไทยของพวกเราจะเตะกันสองเกม ส่วนเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นฟุตบอลระดับเมเจอร์อย่างฟุตบอลรายการเอเชียนคัพจะเตะกันที่ประเทศกาตาร์ซึ่งฟุตบอลรายการนี้จากเดิมจะเตะกันในปี สองพันยี่สิบสาม นี่ใช่ไหมที่เป็นสาเหตุให้ชนาธิปโดนดองในฟุตบอลเจลีกสองเกมแรกหลังจากที่ชนาธิปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อญี่ปุ่นในช่วงปรีซีซั่นก่อนเปิดฤดูกาลเจลีกกับเป้าหมายของเขาในฤดูกาลนี้กับสโมสรฟรอนตาเล่โดยชนาธิปให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อญี่ปุ่นว่าสำหรับเป้าหมายในปีนี้ไม่มีอะไรเลยถ้ามันมีแล้วทำไม่ได้ไม่มีซะดีกว่าแค่ได้เล่นเมื่อไหร่ทำให้มันสนุกทำให้เต็มที่ก็พอครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของชนาธิปสงกสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยหลังจากที่ชนาธิปได้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อญี่ปุ่นเช่นนั้นทำให้เฮดโค้ชอย่างโทรุโอนิกิไม่พอใจกับบทสัมภาษณ์ดังกล่าวโดยอาจเป็นสาเหตุทำให้ชนาธิปโดนดองสองนัดติดต่อกันโดยไม่มีชื่อทั้งตัวจริงและตัวสำรองนักเตะเกรดฝีเท้าระดับชนาธิปต้องเป็นตัวจริงของทีมอย่างน้อยต้องมีชื่อเป็นตัวสำรอง โดยสองเกมแรกของคาวาซากิฟรอนตาเล่ที่ไม่มีชนาธิปอยู่ในทีมโดยเกมแรกแพ้กับมารินอสหนึ่งประตูต่อสองและเกมล่าสุดเอาชนะคาชิมะเอลเลอร์สองประตูต่อหนึ่งครับเรามาคอยดูคอยเชียร์กันว่าอนาคตของชนาธิปจะอยู่ต่อกับทีมหรือว่าจะหาทีมใหม่ เปิดเจ็ดแข้งระดับพระกาฬล่าเหรียญทองซีเกมงานนี้เขมรมีหนาวสำหรับฟุตบอลชายซีเกมที่กัมพูชาจากเดิมจะกำหนดอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี ครั้งนี้กัมพูชาเปลี่ยนมาเป็นกำหนดอายุไม่เกิน ยี่สิบสอง ปีทำให้ทีมชาติไทยของพวกเราพลาดแกนหลักหลายคนในชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเอกนิษฐ์ปัญญาเบนจามินเจมส์นิวิทรวมถึงกฤษดากาแมนเรามาดูเกณฑ์นักเตะคีแมนที่จะล่าเหรียญทองซีเกมในครั้งนี้งานนี้เวียดนามเขมรมีหนาว คนแรกเป็นสุพนัทเหมือนตากองหน้าที่ดีที่สุดในรุ่นนี้ ในฤดูกาลนี้กองหน้าวัย ยี่สิบ ปีของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไปแล้ว สิบเอ็ด ประตูกับ แปด แอสซิสต์ในทุกรายการ ไม่แน่ซีเกมครั้งนี้เจ้าตัวอาจจะคว้าเหรียญทองให้กับตัวเองก็ได้หลังจากปีที่แล้วพลาดท่าได้แค่เหรียญเงิน คนที่สองเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้กองหน้าวัย ยี่สิบ ปีรายนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มร้อนแรงให้กับต้นสังกัด คนที่สามเป็นอิรฟานดอเลาะจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ถึงแม้เจ้าตัวจะเป็นตัวสำรองของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ในรุ่นเดียวกันถือว่าเจ้าตัวไม่เป็นรองใคร คนที่สี่เป็นโจนาธานเข็มดีจากราชบุรี เอฟ ซี ถึงแม้ช่วงแรกเจ้าตัวจะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวกับทีมราชบุรี เอฟ ซี แต่ตอนนี้เจ้าตัวยึดตัวหลักของทีมราชบุรี เอฟ ซี ได้แล้ว คนที่ห้าเป็นวิลเลียมเวนเชอร์กองกลางจากการท่าเรือ เอฟ ซี โดยกองกลางรายนี้มีความโดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับ คนที่หกเป็นฉัตรมงคลเลียงรัตนโรจน์จากชลบุรี เอฟ ซี โดยเจ้าตัวเป็นตัวหลักของชลบุรี เอฟ ซี ในฤดูกาลนี้ และโชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมให้กับต้นสังกัดพาชลบุรี เอฟ ซี อยู่หัวตารางของไทยลีก และคนสุดท้ายเป็นชัยนภัสบัวพันธ์กองหลังจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด โดยเจ้าตัวมีความสูงเกือบ สอง เมตร โดดเด่นเรื่องลูกกลางอากาศ ถึงแม้เจ้าตัวจะเป็นตัวสำรองของ บี จี ปทุมยูไนเต็ด แต่ในรุ่นเดียวกันถือว่าเจ้าตัวไม่เป็นรองใคร ครับนี่คือเกตนักเตะคีย์แมนที่จะพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองซีเกมส์ที่กัมพูชา สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ